เค อืม ทะเลาะกับเขาเมื่อที่ไรที่ไรก็จะเป็นหน้าที่ฉันเช็ดน้ำตาให้เธอ บอกให้เธอทำใจเย็นๆ ต้องพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็ก และในวันพรุ่งนี้เธอและเขาก็คงเข้าใจกัน ทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมอย่าเอาแต่ใจนัก ให้ทำตัวดีๆ คงรักกันไปได้อีกนาน บอกเธอให้คืนดีกับเขา ใจฉันมันจะละลายก็กลั้นน้ำตาแทบจะไม่ไหวรู้บ้างไหมเธอ บอกใจตัวเองว่าไม่ช้าฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่ช้าเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา คอยให้คำปรึกษา แล้วก็จบกัน อยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขาแล้วมองกลับมามันมีหัวใจฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้น เป็นแค่ที่ปรึกษา ก็ยอม มีเพลงอะไรไหม ขอนึกก่อน เก่ามากอะ พี่เฟยไปนอนแล้วครับ พี่เฟยนอนหลับไปแล้ว ถงว่า อืม โหไม่ได้ร้องนานมากอะ <laughs> 谢谢อยากฟังเพลงจีนอีก Yes เฟย already slept slept อืมเพลงจีนเหรอ เพลงอะไรอะ <laughs> 老虎爱大米อ๋อ太老了 <laughs> 哦还有别的吗 <laughs> 这么老了谢猫叫我们这里的的一直的喵喵喵喵啊小孩的呜哦เฟยหลับแล้วครับ ฉัน เราไม่ต้องการเวลาหรอก ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร โอ้เก่ามากอะ อะไรก็ได้ในใจเธอ อืม เพลงตัวเอง อืม ขอเป็นคนที่เธอใกล้ชิด แม้มีสิทธิ์แค่เพียงแอบฝัน แค่ได้เป็นคนนั้น ที่คอยใส่ใจและดูแลเธอ ไม่ใช่คนที่เธออยากรัก ขอเป็นใครสักคนที่รักเธอ แค่เก็บฉันไว้ใกล้ๆเธอ ได้ห่วงใยเธอเมื่อไม่มีใคร จะเป็นอะไรก็ได้ในใจของเธอ แค่เก็บฉันไว้ใกล้ๆเธอ ได้ห่วงใยเธอเมื่อไม่มีใคร จะเป็นอะไรก็ได้ในใจ ของเธอ เพลงตัวเองลืม <laughs> เอิ่มมีเพลงอะไรอืม คนต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอ ในเมื่อเราต่างก็รักกัน เธอรักฉันฉันรักเธอ ลองจำไม่ได้แล้วจริงๆอะ ลืมเพลงตัวเองไปแล้ว มีเพลงอะไรครับเดี๋ยวมาดูซิ好听谢谢谢谢你们为什么不睡觉 <laughs> เอ่อ I miss you three thousand อ่าฮะ ดาว ดาวเหรอครับ หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดคำนี้ เพราะฉัน ขึ้นเสียงสูงแล้วไง <laughs> เออเหนื่อย มันลืมนะมันไม่ได้ฟังมันไม่ได้ร้องนานมันก็มีลืมนะครับ แค่เธอรักฉันเหรอ เฝ้าถามตัวเองเรื่องเดิมๆเรื่อยมา ถ้าฉันจะรัก รักของฉันจะเป็นเช่นไร ถ้าแม้คนเรา เลือกเอาเด็ก เลือกเอาเองได้ตามหัวใจความรักแบบไหน ที่หัวใจ เรียกร้องต้องการ จะเป็นคำถามที่ค้างคาใจ อย่างนั้น ก็ตอบตัวเองไม่ได้แม้สักคำสักคำ ไม่เคย ไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเอง ได้สักวัน จนเมื่อวันที่เธอ จนเมื่อวันที่เธอบอกว่ารักกัน แค่เธอรักฉัน แค่เธอรักฉันแค่นั้นที่ใจต้องการ แม้วันเวลาเนิ่นนานเพียงใด แค่เธอรักฉันแค่เธอรักฉันอย่างนี้ทุกวันเรื่อยไป เหมือนเดิมและตลอดไป นี่แหละแบบที่หัวใจ ฉันต้องการ เพราะฉันนั้นรู้เธอมีรักแท้ จริงใจ และเป็นแบบเดียวที่ใจ ฉันต้องการ อืม แค่เธอรักฉันแค่เธอรักฉัน แค่นั้นที่ใจต้องการ แม้วันเวลาเนิ่นนานเพียงใด แค่เธอรักฉันแค่เธอรักฉันอย่างนี้ทุกวันเรื่อยไป เหมือนเดิมและตลอดไป นี่แหละแบบที่หัวใจ ฉันต้องการ <laughs> มีเพลงอะไรอีก เร็วเหลือแบบ <laughs> จะเที่ยงคืนแล้ว เออบางเพลงเราจำไม่ได้จริงๆอ่ะ มันเก่าอ่ะ <laughs> โดยเฉพาะเพลงตัวเอง เพลงอะไรอีกดีนะ หาก่อน <laughs> อืม เธอน่ารักใช่ไหม <coughs> กินน้ำกินน้ำ มันเก่าแล้วอะครับ อ่ารักคุณเข้าอีกแล้ว ร้องไงวะ เอ่อ มันเป็นเวอร์ชันนี้ได้ไหม เอ่อ เก็บเพลงรักนี้ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่จะเจอฉันก็พร้อมและยินยอม <laughs> ร้องไง มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาจะเปลี่ยนหมุนและเวียนไป แต่ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง ความรักที่ลึกซึ้ง และยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว และจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน จบแล้ว แม้ว่าใครไม่สน แม้ใครมองเธอไม่สำคัญ แต่ฉันไม่ใช่เลย ฉันว่า <laughs> เพลงตัวเองอะแป๊บหนึ่งนะ อืม โอ้จำเนื้อเพลงตัวเองไม่ได้อะ ยิ่งนานๆยิ่งน่าสนใจ เธอเป็นอะไรที่ใช่เลย จะไม่สนใครมองเธอเป็นเช่นไร มันไม่สำคัญ เอ่ม ร้องเพลงตัวเองไม่ได้อะ <laughs> ทำไงดี เอ้ยนึกก่อน มันก็มีหลงมีลืมกันบ้างนะ ใช่ไหม เพลงสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวจะไปแล้ว ดึกแล้ว เดี๋ยววันหลังมาร้องให้มาให้ฟังใหม่ เดี๋ยวจะมาบ่อยๆ มาลองทิ้งไว้ ชอบเพลงนี้ คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ โอ้โห ขอเธอแค่เพียงเท่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ ค่อยๆรักกันเบาๆ จบแล้ว <laughs> ไปนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ สัญญา จะเตรียมเพลง เอิ่ม เพลงจีนมาด้วย <laughs> นี่นึกไม่ออก เหนื่อยแล้วอ่ะ หัวมันคิดไม่ออก ขอร้องสดในคาเฟ่นะคะ ไม่ได้นะคะ ต้องทำขนมนะคะ <laughs> อืม ชอบตั้งแต่เล่นกับเชียร์นะครับ เอิ่ม มรดกบันเทิงนะครับ สิบสามปีที่แล้ว Oh my god time fly <laughs> ได้ครับ J Show ก็มีครับ Sweet Dream นะครับ Thank you so much to everyone. Hmm. A lot of foreigner come. <sighs> Sorry guys. See you next time. And I will prepare the foreigner song. I mean English song, Chinese song for you guys. Okay? <laughs> Bye bye for today. Bye bye. <laughs> ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะไปจกพุงพี่เฟยให้นะครับ <laughs> บ๊ายบาย